ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร เสร็จสงกรานต์แล้วก็คนก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครครับ ไปสู้งานต่อ วันนี้ บขส. มุกดาหารคนก็เยอะมาก สวัสดี
สบายดี
นี่ครับ มาพ้อน้องรินสาวผู้ไทย ไปทำงานอยู่ไทยแล้วเพิ่น มาพ้ออยู่มุกเด้นี่ บ่ได้นัดหมายเด้ครับนี่ โอ้ย มีผู้ใด มีแต่ผู้งามๆ เด้สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยทั้งหมดเลย
บ่ ผู้ไทยเบิดบ่นี่ สบายดี
สบายดี
สาวใดนี่ ฮะ
สาวบัว
สาวบัว ผู้นี้เด้ ชื่อว่าหยังนี่ สบายดี โอ้ ไปไทยได้จักปีแล้วนี่
บ่ฮอดปี
บ่ ผู้น่ะเพิ่นสัมภาระ โอ้ ได้เครื่องหลาย มาสงกรานต์บ่นี่ ครับ ผู้นี้เด้ สบายดี สาวบ้านใดเนี่ย
บ้านน้ำมนต์
บ้านน้ำมนต์เบิด นี่ก็น้ำมนต์บ่ โอ้ มีแต่ผู้สาวบ้านน้ำมนต์ สาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆ เด้ครับ นี่ก็เพิ่งออกมาจากลาว ไปบริคำไซมาหลัก 20 แล้วก็มาท่าแขก แล้วก็เพิ่งมาฮอดนี่ได้จังนี่ ไปลุยเฮ็ดยูทูบ มีแต่เจ้าลงประจำเนี่ย มีแต่คนถามหาอยู่ มื้อนั้นกินกระแตนำกันน่ะ ไปถ่ายน้องอีกแน่เพิ่นว่า ก็เลยว่าน้องเพิ่นไปไทยแล้ว บ่คิดว่าจะได้มาพ้อกัน นี่เฮ็ดเวียกอยู่หม่องเดียวกันบ่นี่
บ่ อันนั้นไประยอง
โอ้ย แฮ่งไกลครับ ยังไปเก็บ ไอ้นั่นบ่ เก็บที่ทางบ่ ทุเรียนบ่ เก็บสวนทุเรียนบ่ เอาไว้ใส่นี่
ไว้นี่แหละ
บ่ จะไปกินข้าวเหรอ
กำลังสิไป
ไปใส่เลย
ข้าว
อยากกินอีหยัง กินข้าวเหนียวบ่หรือกินนี่ มีแต่คน หนึ่ง สอง สาม
อีหยังก็ได้
ตามสั่งก็มี เอาตามสั่งบ่หรือจะกิน นี่ตำบักหุ่งร้านนี่แซ่บๆ
อ้าวเฮ้ย ตำให้เจ็บจะปวดท้องอ่ะ
บ่ปวดย้อนดอก มันบ่แม่นไอ้นี่ มา เดี๋ยวจะเลี้ยง หนึ่ง สอง สาม สี่ กินตำบักหุ่งปิ้งไก่ เอาบ่ มา เดี๋ยวจะพาน้องๆ เพิ่นไปกินตำบักหุ่งนะ
น้องอยากได้อะไรหยิบเอาเลยจ้ะ จานเลือกเอาเลย เลือกเอาเลย
เอาโลด เอาโลด เดี๋ยวเฮาจ่ายเอง เลี้ยงข้าวน้องๆสาวผู้ไทเด้อครับ สาวผู้ไทเมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขต
ไปจานไปโลด ตำบ่สิแม่ตำให้
ตำ ตำ
ตำเนาะ
ตำ เอาตำหยัง อยากกินตำหยัง เอาตำบักหุ่งครกหนึ่ง ตำบักถั่วครกหนึ่ง
ยูทูบเบอร์
ครับ โอ้ ร้านเพิ่นก็ ร้านนี่แซ่บเด้เนาะ คนลูกค้าเต็มเลยเนาะ พู้นน่ะ ป๊าด เคยมานั่งร้านนี่ละบ่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่
ครั้งที่ 2 แล้ว
ครั้งที่ 2 แสดงว่าเคยซิมฝีมือแล้วนี่ มันยังอยากมากินข้าวเหนียวนี่
มาเข้าก่อน
ตอน
ไปกินเฝอก๋วยเตี๋ยว ครั้งที่ 2 ก็มาร้านโต๊ะนี่เลย
ตอนแรกว่าจะชวนไปกินตามสั่ง เพิ่นจะกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวแล้วยังอยู่ท้อง ซั่วจะฮอดค่ำ <laughs> ทุ่มหนึ่ง เออ เอาชวนนะ
มาเด้อทุกคนกินตำ นี่ตำ ตำแม่
น้องรินเพิ่นจะไปกรุงเทพฯ ก็มาพ้อกันโดยบังเอิญเด้นี่นะ เลยเลี้ยงข้าวเพิ่นกับหมู่
บ่ได้นัดเลยเนาะ
บ่ได้นัดกัน บ่ได้ฮู้ว่า บ่ได้คิดว่าจะพ้อกันเนาะ อันนี้ออกมาจากท่าแขก นั่งรถมาจากท่าแขก จากนครพนม มาลงมุก น้องรินก็จะเข้ากรุงเทพฯ กับหมู่ มีแต่ผู้งามๆเด้ สาวผู้ไท ป๊าด เอาเต็มที่โลดเด้อ โสดเบิดซุคนอยู่บ่นี่ ฮะ
คนเนาะ
สาวบ้านนามน คือกันเบิดแต่สามคนนี่ สาวบ้านนามน พี่น้องกันอยู่บ่ ฮะ
สามพี่น้อง
เอ้า อีหลีบ่จ๊ะนี่ ป๊าด สาวเอ้ยน้อง เอ้า ก็คือหยังหน้าโค้งหน้าคือกันเบิดเลย โอ้ย ไปทำงานพู้นน่ะ ทั้งตำเลย เอาเลยนะครับ ป๊าด มีแต่แนวเป็นตาแซ่บคักเลย มาเด้อ มากินข้าวกับสาวผู้ไทนะครับ
แซ่บ
เคยออกกล้องจักเทื่อแล้วบ่นี่ บ่ ครั้งแรก <laughs> เอาตามสบายเลย กันเอง กันเอง เฮาบ่ได้ปรุงแต่ง ถ่ายแบบเรียวๆโลด บ่ได้นัดหมาย <laughs> ครับ คุณน่ะ เป็นตาแซ่บครับ เอาให้น้องๆเพิ่นกินข้าวซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งคุยกัน เดี๋ยวเพิ่นจะกินข้าวบ่แซ่บยากอีกแหละ เป็นจั่งใด อิ่มแล้วบ่
อิ่ม แซ่บหลาย
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
ผู้นี้เด้
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่ง
พู้นนะครับ เบิดเกลี้ยงเลยครับ <laughs> จากเต็มจาน โอ้ สาวผู้ไทเพิ่นมักเผ็ดอีหลี ผู้นี้เด้ อิ่มแล้วบ่ผู้นี้ โอ้ย อ่ะ นี่เด้ ผู้นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
โอ้ เห็นน้องๆเพิ่นอิ่มก็ดีใจนะครับ ขอบใจเด้อ มื้อนี้ได้มาพ้อมาทักทายกัน
ขอบใจ ขอบใจ อ้ายเล็ง อ้ายเล็ง
ครับผม บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โดนๆที
ให้ร่ำให้รวยนะ
ครับ มีโอกาสหน้าก็พ้อกันใหม่ ก็ทักทายแหน่เด้
ให้ผู้ติดตามฮอดแสนฮอดล้านเลย
นั่นแหละ อยากได้ผู้ติดตามเป็นแสนนี่ เดี๋ยวเอาคลิปนี่ลงหมู่แหน่เด้
ฮอดล้านเลย แตกเลยบ่ แตก
นี่เด้อครับนี่ ผู้นี้เพิ่นว่าโสดเด้อ เดี๋ยวจะแจกวาร์ปเพิ่นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะแจกวาร์ปเพิ่น ผู้นี้ก็โสดเด้อนี่ บ่
โสด
เออ เดี๋ยวจะแนะนำให้ผู้บ่าวไทยให้เด้อ
โสดไปเลย
มีแต่ผู้งามๆครับ โอ้ย
โสด อันนั้นก็โสด
สาวผู้ไทเมืองอัสสะพรเด้อครับนี่
โสดเบิด โสดเบิด
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ยูทูบช่องตุ๊กตุ๊ก family นะเด้อครับผม มีหยังก็คอมเมนต์มาเด้อ ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ นี่ครับ หลังจากมาเลาะโรบินสัน อยากไปเลาะไสอีกบ่นี่ อยู่โรบินสันนี่ โรบินสันมุกเด้อครับนี่ เมื่อยแล้วบ่ อยากกินหยังอีกบ่นี่ แน่ใจเด้ เดี๋ยวจะว่าพามาแล้วบ่ได้กินหยังอิ่มอีก อิ่มแล้วบ่ ยังหยังบ่ทันได้กินนะ
อยากแนวส้ม
ๆ บ่ แนวส้มๆ โอ้ เออ กะนั่นเด้ แจ่วบักม่วงเฮาเคยเห็นอยู่บ่ เจ้าได้เคยได้ซิมอยู่บ่ แจ่วบักม่วงเฮาน่ะ
เคย
บ่ เออ เอา สำหรับคลิปพาผู้สาวลาวมาเที่ยวโรบินสัน กินไอศกรีมอยู่มุกดาหารก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยูทูบช่องตุ๊กตุ๊ก family นำแน่ เอา ขอบใจเด้อ บ๊ายบายครับ มีแต่ผู้งามๆครับผม บ่มีคนได้ดอกตัวนี้นะ จับ บ่มีคนจับได้จักคนดอก พาลูกมาเล่นบ่เคย บ่มีผู้ใดคีบได้จักคน นี่ครับ สาวๆเพิ่นก็มา บรรยากาศโรบินสันครับ มาดูบรรยากาศรอบๆ ไปแล้วครับ ตามติด โอ้ พาสาวลาวมานั่งสามล้อเลาะมุกดาหารครับ <laughs> ฮอดบ่ เปลี่ยนบรรยากาศ ตอนไปนั่งแท็กซี่ ตอนกลับนั่งสามล้อ มีแต่ผู้งามๆ เด้อ สาวอุทัยเด้อ สาวอุทัย อสมพร